ศิษย์ข้า
ครับอาจารย์
สถานที่ตรงหน้านั่นมันคืออะไร
หือ
ฝ่าบาททรงเสด็จแล้ว
ผู้ชายผู้ชายมากับสัตว์เลี้ยง
ดูไงเป็นสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวจะฟาดให้เกลี้ยงเลย
กลัวซะที่ไหน
คุณพระศรีกา นี่ข้าอยู่ที่ไหนเหรอ
ดินแดนสตรีแห่งซีเหลียง พระถังซัมจั๋ง เจ้าจะเลือกรักเพียงแค่นาง หรือจะเมตตาสรรพชีวิตล่ะ
ท่านอาจารย์หงอคงมาแล้ว ไซอิ๋วสามตอนศึกราชาวานรตะลุยเมืองแม่ม่าย
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง